ดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับไก่แจ้บ้านบังลิกนะครับ ขอรีวิวนะ ให้เพื่อนๆได้เห็นสีนี้เลยนะ เป็นสีที่เพื่อนๆถามกันนะครับ ถามกันเยอะมากมายนะครับ ขนาดเลี้ยงเล่นนะ เมื่อวานมีบางนำเสนอเลี้ยงเล่นไปแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวยังไม่ถึงสักครึ่งชั่วโมงนะ เพื่อนๆก็วิ่งรถเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ลำลูกกาปทุมธานีนะครับผม นี่ก็เป็นเพศผู้นะครับ ฟอร์มดีเลยทีเดียวนะ ฟอร์มดีขาสั้นนะครับ หน้าตาหล่อเลยนะครับ ดูหน้ากันเลยจากหงอนนี่เอาโรงงาน ประกวดได้ไหมเนี่ย 1 2 3 4 5โอ้โหผ่านเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ประกวดก็ 4-5 จากนี่เอาโรงงานได้เลย แม่ฟอร์มตัวนี้นี่เขาบอกว่า เอ๊ะจะอยู่หรือจะไปดี <laughs> นะครับผมขาสั้นๆนะครับ ขาสั้นๆขอดูขาหน่อย แม่ ขอดูขาหน่อยเดี๋ยวสักครู่นะครับนี่ขออนุญาตตรวจนะว่าสั้นจริงหรือเปล่าแต่ว่าบางโม บางไม่โม้นะครับแต่บางเมา <laughs> นี่นะครับขาสั้นนะครับหนุ่มอยู่เลยประมาณ6 เดือน 7 เดือนนะครับสำหรับตัวนี้นี่ ตอบโจทย์นะครับทำสายทำพ่อพันธุ์ขันโชว์หน่อย จะขันไหมเนี่ย นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับที่ลำลูกกาปทุมธานีนะครับใครที่อยู่ใกล้นะครับหรืออยากจะเอาไปต่อยอดสำหรับสีบานี้นะครับก็ยินดีเลยนะครับผม โอเคนะวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยพิจารณานะครับไก่แจ้บางบังเล็กนะครับผมติดตามได้ที่เพจ นะครับหรือโทรกันมากิ้งกลางกันได้เลย 092-9422870 จ้า